ครับตลาดนี้ผมอยู่ที่ตลาดหาดใหญ่ในครับตลาดวันอาทิตย์นะครับก็ตอนนี้ก็ตำรวจมีการเข้มงวดนะครับ ในการจอดนะครับ ข้างทางครับมีการเขียนใบสั่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมครับ คนที่มาตลาดนะครับ จะมีตำรวจคอยดูแลอยู่นะครับ จอดซ้อนคันไม่ได้นะครับ ก็โดนไปแล้วครับคนไหนที่จอดครับไม่ จอดซ้อนคันไม่ได้ครับที่หาดใหญ่ในนะครับขณะนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ นั่นแหละครับก็มีการเขียนใบสั่งแล้วนะครับ ที่กระจกรถนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปจ่ายค่าปรับด้วยนะครับ ที่ตลาดหาดใหญ่ในนะครับ สำหรับคนที่จอดรถนะครับ ที่ตลาดหาดใหญ่ในนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทำถูกต้องนะครับ พี่จราจร ทำให้จราจรติดขัดนะครับ จาก4 เลนนะครับ เหลือ2 เลนนะครับ ครับขณะนี้จราจรช่วยกันนะครับ เข็นรถสามล้อพ่วงนะครับออกข้างทางนิดหนึ่งนะเพราะ กีดขวางจราจรนะครับ